สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีค่ะ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันพุธที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ มื้อนี้พบกับปิยวันยาศิรีค่ะ เข้าไปตรวจสอบสภาพอากาศอีสานบ้านเฮากันค่ะ เริ่มจากแผนที่อากาศค่ะ ในช่วงนี้ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะ ส่งผลให้ภาคอีสานตอนบนของเฮาในช่วงนี้ ฝนลดลงค่ะ ต่อไปเฮาไปเบิ่งการก่อตัวของกลุ่มเมฆในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกันค่ะ เป็นภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ จะเห็นว่ามีเมฆอยู่บางส่วนของภาคค่ะ เรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นมื้อนี้ตรวจบ่พบกลุ่มฝนค่ะ และเช่นเดียวกันค่ะ เรดาร์ตรวจอากาศสกลนครก็บ่มีฝนค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ตั้งแต่เช้ามื้อนี้ถึงเช้ามื้ออื่นค่ะ สิมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากจะอยู่บริเวณจังหวัดขอนแก่น เลย และชัยภูมิค่ะ อุณหภูมิสูงสุดบ่ายนี้คาดว่าอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้า ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ลักษณะอากาศในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสที่จังหวัดนครพนมค่ะ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ คาดหมายการเกิดฝนในช่วงนี้นะคะ วันที่ สิบสาม อ๋อขออภัยค่ะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบ นี่สิมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ ต่อจากนั้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิมีฝนประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศอยู่ในช่วงการเปลี่ยนแปลงค่ะ ติดตามการพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ไหม สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน